ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพาทำลำโพงบลูทูธจาก E S P สามสิบสอง อุปกรณ์หลักที่เราต้องมีแน่ๆนะครับผม ตัวแรก E S P สามสิบสอง ตัวนี้ผมใช้เป็น E S P สามสิบสอง DEVKIT V หนึ่ง นะครับผม เป็นตัว สามสิบ pin แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้เป็นโมดูลแปลงเสียง ไอ้ตัวนี้เหมือนชื่อของมันคือ X H M หนึ่งสามเก้า นะครับผม มันไม่มีชื่อบอก ผมพยายามนึกชื่อเมื่อกี้ แล้วก็ลำโพง ผมใช้เป็นลำโพง สี่ โอห์ม สามสิบ วัตต์ สองตัวเลยนะฮะ หนักมาก ผมพลาดซื้อตัวหนักมา โอเค ส่วนไอ้นี่โค้ดผมจะใช้เป็นใน Arduino เนาะ แล้วพวกโค้ดหรือ library อะไรเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ description ให้พวกเราเข้าไปเปิดดูกันได้ โอเค อย่างแรก ไอ้นี่ เราต้องรู้ก่อน มันจะมีขา left ขา right ใช่ปะ แล้วก็ลำโพง ตัว P ก็คือ positive ตัว N คือ negative ก็ขั้วบวกขั้วลบปกติ มี V C C มีกาว นี่ฮะ ตรงนี้จะเป็นขั้ว V C C ตรงนี้เป็นกาว ก็คือนี่บวกนี่ลบนั่นเอง อันนี้จะเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิล นี่ volume ปรับระดับเสียง และ left เอ้ย left right นี่ฮะ ตรงกลางจะเป็นกาว อุปกรณ์เพิ่มเติมที่เราควรจะมี หรือถ้าใครไม่มีบัตรกีเอาก็ได้ แต่ผมมีพอดีเนาะ ผมใช้เป็นสายเมเมียครับผม ก็ผมจะแทนเลยว่าให้สีขาวมันเป็น left สีน้ำเงินเป็น right สีดำเป็นสายกราว โดยที่เราจะต่อเข้ากับพินที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบ D ยี่สิบห้า D ยี่สิบหก และขากาวตรงบนบอร์ด E S P สามสิบสอง แล้วก็จะมีนี่ครับ ถ่าน เก้า โวลต์ สองก้อน รวมกันเป็น สิบแปด เพื่อเอาไว้จ่ายไฟให้เจ้าโมดูลตัวนี้ โมดูลตัวนี้นี่รับไฟได้ตั้งแต่ เก้า โวลต์ ไปจนถึง สามสิบหก โวลต์ ผมลองดูแล้ว เท่าที่ work ที่สุดอะคือประมาณ สิบแปด โวลต์นะครับ ผมก็เลยใช้เป็นถ่านสองก้อน เก้า โวลต์ เดี๋ยวเรามาลองวัดไฟดูก็ได้ครับ ไฟที่ผมใช้ของถ่าน นี่ครับผมจะวัดใช้มิเตอร์ โวลต์มิเตอร์ ปึ๊บ เอาผมยังไม่ได้ต่อตรงนี้ ถ้าต่อเสร็จแล้ว ไฟมันจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด ก็ไม่ได้แย่ครับ ไม่ได้ไกลจาก สิบแปด เท่าไหร่ กำลังโอเค โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อ อย่างแรก ไอ้นี่ผมต่อเข้าตรงๆได้เลยกับเจ้าตัว อี เอส พี แล้วจากนั้นเราก็แยกออกมาสองเส้นนะครับ ให้สีขาวเป็นขา left left ต่อเข้าที่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า คือขานี้ right ต่อเข้าที่ขา ยี่สิบหก และสีดำเป็นขากราว สายกราวมัน มันจะมีอยู่บอกอยู่แล้วครับว่าเป็น จี เอ็น ดี ก็คือกาวเนาะ ต่อเข้าไป ครบ นี่ครับ จาก อี เอส พี ลงโมดูลมันมีแค่เท่านี้เอง แล้วต่อมา เราต้องมาต่อลำโพง นี่แหละที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดละ ลำโพง ไอ้แค่แง่งใหญ่จะเป็นแง่งบวกนะครับ ผมใช้สีแดงแล้วกันแง่งบวก อันนี้ผมก็ต่อเข้ามาเองเนาะ ส่วนแง่งเล็กๆนี่จะเป็นขาลบ ปึ๊บ มันก็จะไม่ค่อยแน่นหน่อยเนาะ โอ้ ผมลืมเหลาสายไฟ อาจจะต้องมีอะไรไว้เหลาสายไฟกันบ้างนะครับ ตัวอย่างอันนี้ผมใช้เป็นกรรไกรตัดเล็บ ผมว่ามันสะดวกมากสำหรับผม ผมว่าทุกคนก็ต้องเคยตัดเล็บกันมาแหละ ฉะนั้นการใช้กรรไกรตัดเล็บไม่น่าเป็นเรื่องยากสำหรับทุกคน ผมเน้นนะว่าไม่น่า ไม่ใช่ว่าทุกคน บางทีคนเขาตัดไม่เป็นเขาก็มีครับผม นี่ แล้วก็บิดบิดสายไฟไปให้มันเป็นอันเดียวกัน ทำทั้งสองอันเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องต่อเข้ากับตัวโมดูลแปลงเสียงเรา สายไฟพวกนี้นี่หาได้ทั่วไปเลยฮะ ไม่ยาก และอย่างหนึ่งผมลืมไขควง ไอเนี่ยจำเป็น เพราะว่าเราต้องเอามาไขที่ตัวโมดูล เพราะว่าเราเป็นแบบเสียบน็อต เราไม่ได้เป็นแบบกิ๊บแบบเสียบลงไปกดปึ้งให้มันแน่น โอเค แล้วตามเลยครับ มันจะเป็น P L out แล้วก็ P เอ้ย N L out แล้วก็ P N ก็คือ negative ก็คือขั้วลบ คือนี่สายนี้ของเรา เราก็จิ้มเข้าไปเลย โอ้ สายมันแตกนะ เสียบเข้าไปให้แน่น มั่นใจว่าแน่นแล้วก็การไขน็อตเอาไว้ให้เรียบร้อย โอเค แน่นแล้ว แล้วต่อไปขาบวก เราก็ต่อเข้าไปเลย แล้วก็ไขน็อตไว้ให้มันแน่น โอเค เฮ้ย ไม่แน่นแฮะ แต่ไขน็อตไม่ลงแล้ว แปลกจังเลยนะครับ ผมอาจจะผิดพลาดที่ผมเอง อาจจะเสียบไม่แน่น ปุ๊บ อืม เสียบเข้าไป โอเค แล้วลำโพงอีกตัวนึงก็เอามาทำเหมือนกันเลยครับ ต่อสายแล้วก็ต่ออันนี้ โอเค เดี๋ยวผม เมื่อกี้ผมสตันไป ผมหาสายไม่เจอ ผมนึกว่าผมทำสายหาย นี่ขั้วลบของเรา ก็ต่อเข้าขั้วลบปกติเลย แล้วก็ขั้วบวก โอเค แล้วก็ตามเดิมเลยครับ บวกบวกลบลบ ต่อเข้าไป ผมใช้ครีมบีบสายให้มันแบนๆก่อน จะได้เอาเข้าไปได้ง่ายๆ โอเค เสร็จแล้วผมก็ทำการไขน็อตนะครับผม ให้แน่นให้เรียบร้อย ให้มัน ได้ไม่หลุดออกมาเวลาเราใช้งาน เราจะตัดแต่งเติมอะไรมันก็ได้นะครับ ตามที่เราถนัด ไอการนำของพวกนี้ผมว่ามันไม่ตายตัว แล้วแต่คนถนัดด้วย บางคนอาจจะบัดกรีเปลี่ยนใหม่ก็ได้ แล้วแต่คน ผมผมสะดวกอย่างนี้เนาะ โอเค ก็เป็นอันเสร็จในการต่อลำโพงเนาะ จากนั้นต่อแบตเตอรี่ครับผม เราจะต่อลบเข้าที่กราว แล้วต่อบวกเข้าที่ วี ซี ซี โอเคครับ แล้วเมื่อเราต่อเสร็จแล้ว เราก็จะต่อตัว อี เอส พี เข้ากับสาย Micro ยู เอส บี ทั่วไปนะครับ เพราะว่าเจ้า Micro ไอ อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ย มันต้องใช้ไฟประมาณ ห้า โวลต์ในการเลี้ยง ปุ๊บ นี่ครับ ก็จะขึ้นไฟติดขึ้นมา แล้วหลังจากนั้น เราก็ต่อต่ออันนี้ลงไป ก็จะใช้งานบลูทูธได้ตามปกติเลยครับ โอเค
โอเคครับผมในส่วนของตัวโค้ดนะครับที่ผมจะใช้ ผมก็จะใช้โค้ดตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลงเป็น Google Drive ไว้ให้ไปดาวน์โหลดกันได้นะครับผม นี่ครับจะใช้เป็นตัวนี้ ส่วนเวอร์ชันผมแนะนำให้ใช้เป็น อี เอส พี เวอร์ชันไอ สองจุดศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ผมลองเวอร์ชันอื่นแล้ว compile ได้ แต่พออัปโหลดลงมาปุ๊บ มันไม่สามารถที่จะ Open ไอตัว Bluetooth ให้เราได้ Connect กันนะครับผม ฉะนั้นผมแนะนำเป็นตัวนี้ก่อนดีกว่า ใช้งาน Bluetooth ได้โอเคกว่า โอเคครับ ส่วนในเรื่องของเจ้าตัว Library นะครับ ก็เดี๋ยวโหลดจาก GitHub เลยนะครับ ก็คือเราไปโหลดตรงนี้ครับคำว่าโค้ด โหลดไฟล์ zip ออกมา โหลดมาจะได้ไฟล์รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ จากนั้นวิธีเอามันเข้าไปนะครับ เราก็เข้าไปที่ Sketch Library Include Library Add Zip Library นะครับ แล้วไปเอาไฟล์ที่เราโหลดเอาไว้ แล้วก็กด Open แล้วมันจะ processing แล้วถามว่าเราต้องการ overwrite อันนี้หรือเปล่า เรากด yes ไปเลย ปุ๊บ แต่พอมันเสร็จจะมีบอกตรงนี้ว่า installed จากนั้นเราก็แค่รอครับผม นี่ครับ library installed ก็คือมันติดตั้งเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็ทำการอัปโหลดโค้ดนี้เข้าไปที่ตัว อี เอส พี ได้เลยครับ แล้วเราก็สามารถใช้งาน Bluetooth แล้วก็เป็น Bluetooth speaker แบบที่เราทำกันได้แบบปกติทั่วไปเลย โอเคครับผม
นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเปิดคลิปสักอย่างหนึ่งใน YouTube อ่า ตัวอย่างเช่น ผมเปิดเพลงแล้วกัน ปุ๊บ อ่า นี่นะฮะ ผมก็เพิ่มเสียงที่ตรงนี้
Yeah. I'm growing like a flower, unlocking superpowers.
นี่ครับผม
I'm singing in the shower.
ก็จะประมาณนี้ครับในการใช้ โอเคครับผม ถ้าไงก็มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ทิ้งไว้ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะไล่ตอบคำถามเอง ถ้าไงก็บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปเพิ่มเติมให้นะครับ